รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Food Diary by CP กับทริปไต้หวันกันต่อในสัปดาห์นี้อีกครั้งนะครับ ไต้หวันก็ถือเป็นอีกประเทศหนึ่งนะครับที่น่ามาเที่ยวสักครั้งหนึ่งนะครับ เพราะนอกจากอากาศจะเย็นสบายแล้ว อาหารก็มีให้เลือกได้ทานมากมายเลยครับ รวมทั้งสถานที่ท่องเที่ยวที่แปลกตาและก็สวยงามมากมายครับ สำหรับวันนี้ทีมงานจะขอพาไปเที่ยวเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่บนเขาครับ นั่นก็คือที่เมือง Jiufen นั่นเองครับ จากสถานีไทเป Main Station มีวิธีการเดินทางไปยังเมือง Jiufen มี สอง วิธีด้วยกันครับ วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือการนั่ง เอ็ม อาร์ ที ลงที่จงเสี่ยวฟู่ซิง แล้วก็ต่อรถบัสสาย หนึ่งศูนย์หกสอง วิธีที่สอง นั่งรถไฟ ที อาร์ เอ ต่อรถบัสที่รุ่ยฟาง Station ซึ่งทางทีมงานก็เลือกวิธีนี้แหละครับ โดยเดินทางสองต่อด้วยกันก็คือ step ที่หนึ่งคือนั่งรถไฟ ที อาร์ เอ จากไต้หวัน Main Station มายังสถานีรุ่ยฟาง Station โดยนั่งรถไฟเป็น Local Train ครับ ค่าโดยสารก็อยู่ประมาณที่ สี่สิบเก้า ดอลลาร์ไต้หวัน ซึ่งก็มีรถไฟให้ขึ้นอยู่หลายขบวนเลยครับ โดยจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาที หลังจากนั่งรถไฟมาถึงแล้วก็ให้ออกมายังด้านหน้าสถานี แล้วข้ามถนนมาขึ้นรถบัสครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็มีป้ายชัดเจนเลยครับ โดยเราจะขึ้นรถสาย หนึ่งศูนย์หกสอง สาย เจ็ดแปดแปด สาย แปดสองเจ็ด หรือสาย แปดห้าหก ก็ได้ครับ ซึ่งสามารถเดินทางไปยัง Jiufen ได้เลยครับ ค่าโดยสารก็อยู่ที่ประมาณ สิบห้า ดอลลาร์ไต้หวันครับ ซึ่งจะใช้เวลาเดินทางประมาณ สี่สิบ นาทีแต่ก่อนอื่นครับ เมื่อมาถึงที่นี่นะครับ ก็ต้องขอแวะชิมชาไข่มุกของไต้หวันสักหน่อยแล้วครับ
โอ้ว้าวดูดิไข่มุกเยอะมาก
Jiufen เป็นเมืองเล็กๆที่ตั้งอยู่บนภูเขา ซึ่งแต่เดิมนะครับเคยเป็นหมู่บ้านเล็กๆที่โอบล้อมด้วยทิวเขา และก็มองเห็นท้องทะเลอยู่ลิบๆไกลๆครับ ในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ได้มีการสำรวจพบแร่ทองคำ ญี่ปุ่นที่เป็นผู้ครอบครองไต้หวันในขณะนั้น ก็ได้สร้างให้ที่นี่เป็นเหมืองทองครับ โดยใช้แรงงานหลักก็คือเชลยศึกครับ ซึ่งนำมาซึ่งความมั่งคั่งและก็คึกคักให้กับเมืองนี้ แต่เมื่อแร่ทองคำนั้นลดน้อยลงไป จนบริษัทเอกชนของไต้หวันที่มารับช่วงต่อในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ต้องประสบภาวะขาดทุนจนต้องปิดกิจการไปในที่สุดครับ ส่วนใหญ่คนที่มาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็จะมาเดินที่ Jiufen old street ซึ่งเป็นถนนเก่าแก่ของ Jiufen ครับ ถนนเส้นนี้ก็จะมีพวกของขายต่างๆมากมายครับ มีทั้งของกิน ของฝาก แล้วก็ของโฮมเมดต่างๆ ถ้ามาถึงที่นี่นะครับ ต้องกินเลยครับ นี่ก็คือไอศครีมที่โรยด้วยถั่วลิสงแล้วก็ผักชีห่อมาในแป้งครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเมนูที่มา Jiufen แล้วไม่ควรพลาดนะครับ
ขนาดพี่อาร์ตต้องแบบว่า
เดินตามซอยเล็กๆไปเรื่อยๆ เพื่อชมร้านค้าสองข้างทาง และที่นี่ครับ อาหารการกินนั้นมีให้เลือกมากมายเลยครับ เรียกว่าเลือกกันไม่ถูกเลยครับ เพราะว่าโอ้โห แต่ละอย่างนั้นอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยครับ
จิ้มได้ไหม
ผมว่าจะกินอันนี้แล้วเพราะทุกคนแม่งกินว่ะ
ชิมไปหลายร้านแล้วนะครับ อย่างละนิดอย่างละหน่อยก็โอ้โห อิ่มพอดีครับ ถึงเวลาที่เราจะไปนั่งจิบชา พร้อมกับชมวิวอันสวยงามของเมืองนี้แล้วล่ะครับ ซึ่งที่นี่ก็มีร้านชาอยู่หลายร้านเลยนะครับ แต่เราเลือกที่จะมาร้านนี้นะครับ เราก็จะสั่งมาอย่างละหนึ่งชุดครับ โดยที่ใครชอบแบบไหนก็มีให้เลือกกันมากมายครับ ทั้งแบบร้อนและก็แบบเย็น สำหรับบรรยากาศก็เป็นส่วนผสมของความเป็นเมืองเก่า ผสมผสานกับทิวเขาสลับซับซ้อนกันไป แล้วก็มองเห็นท้องทะเลอันกว้างใหญ่ครับ ถือว่าเป็นการดื่มชาที่มีความสุขจริงๆเลยครับ หากใครที่ยังพอมีเวลาเหลือนะครับ เรามีที่เที่ยวที่สวยงามอีกแห่งหนึ่งมาแนะนำครับ เราสามารถนั่งรถแท็กซี่จาก Jiufen ขึ้นมาอีกไม่ไกลมากครับ โดยเดินทางขึ้นมาด้านบนของ Jiufen ตามเส้นทางที่จะไปพิพิธภัณฑ์โกมิวเซียมนั่นเองครับ และเมื่อขึ้นมาจนถึงด้านบนนะครับ ก็จะพบกับความสวยงามที่สามารถมองเห็นได้ สามร้อยหกสิบ องศาเลยแหละครับ กับจุดชมวิวที่พอร์ตเมลเทนที่นี่นะครับ เราสามารถมองเห็นทะเลพร้อมกับวิวภูเขาได้แบบพร้อมๆกันเลยแหละครับ และที่นี่ก็เป็นอีกสถานที่นะครับที่ใครหลายคนเลือกที่จะมาเดินเขากันที่นี่ด้วยแหละครับ สำหรับใครที่หลงรักในธรรมชาติ วิวทะเลและก็ภูเขาแบบนี้ ขอแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับ หลังจากชมความสวยงามกันแล้ว ก็ถึงเวลานั่งรถกลับเข้าเมือง และก็เย็นนี้ครับ เรามีอาหารมื้อใหญ่สุดพิเศษที่ย่านซี่เหมิง กับบุฟเฟ่ชาบูร้านนี้เลยครับ Mala hot pot เป็นร้านป้ายแดงๆแบบนี้แหละครับ ที่ต้องขึ้นบันไดไปชั้นสอง ร้านนี้จะอยู่ด้านบนนะครับ โดยเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งในตอนเช้า จนถึงตีห้าเลยครับผม เรียกได้ว่ากินกันทั้งวันทั้งคืนได้เลยนะครับ และที่นี่มีเวลานั่งได้อยู่ สองชั่วโมงครับ สำหรับบุฟเฟ่สุกี้ชาบูมื้อนี้ เรียกได้ว่าจัดเต็มกันมากเลยครับ ทั้งกุ้ง หอย ปู ปลา มีเนื้อหลากหลายชนิดให้ลองชิมกันด้วยนะครับ และไอศครีมของที่นี่เขาก็จัดเต็มมากๆเลยครับ เป็นไอศครีมอย่างดีเลยครับ ส่วนน้ำจิ้มนะครับก็ต้องไปผสมเองครับ ร้านนี้เขาจะมีส่วนผสมต่างๆไว้อย่างมากมายเลยนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เลือกใส่ได้เต็มที่เลยครับ แต่ขอบอกว่างานนี้นะครับ เราก็ลองผสมกันแบบมั่วๆเอาละครับ แต่ออกมาแล้วมันก็อร่อยดีเหมือนกันนะครับ ส่วนค่าอาหารทั้งหมดที่กินไปนี้นะครับ ก็ตกอยู่ประมาณคนละ หกร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ไต้หวัน หรือว่าประมาณ เจ็ดร้อย กว่าบาทไทยนะครับ แต่ขอบอกเลยครับว่ารู้สึกคุ้มมากๆนะครับ และก็เป็นมื้อที่เราสนุกสนานในการกินมากเลยนะครับ กินอิ่มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ขอไปเดินย่อยกันสักแป๊บครับ เจอร้านของฝากก็ต้องเลือกหาของกันตามใจชอบได้เลยนะครับ ส่วนใหญ่นั้นก็จะเป็นของกินนี่แหละครับ ตอนนี้ต้องขอพักกันสักครู่นะครับ เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อกับทริปไต้หวันกับ Food Diary by CP ครับ สนับสนุนโดยเครื่องดื่มเห็ดหิมะตรา บี เค พี ความรู้สึกดีๆที่ดื่มได้ทุกวัน กลับมาชมรายการ Food Diary by CP กับทริปไต้หวันกันต่อครับ มาที่นี่แล้วยังไม่ได้เห็นตึกที่เป็นสัญลักษณ์ของไต้หวันเลยนะครับ นั่นก็คือตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ครับ แต่เราจะไปดูแบบเห็นทั้งเมืองไทเปกันเลยนะครับ ภารกิจนี้ก็คือไปถ่ายรูปตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง ที่เขาเซียงซานครับ การเดินทางก็นั่ง เอ็ม อาร์ ที จากซี่เหมินสายสีเขียว แล้วก็มาต่อสายสีแดงครับ มาลงที่สถานีเซียงซาน station ออกจากสถานีทางออก Exit สอง นะครับ แล้วก็เดินตามป้าย Hiking Trail ก็จะผ่านสวนสาธารณะ แล้วก็เดินไปสุดทางครับ จะเจอกับสามแยกร้านอาหาร จะมีป้ายให้เลี้ยวไปทางด้านซ้ายครับ ทางเดินก็จะเริ่มเป็นเนินชันขึ้น แล้วก็จะเจอป้ายทางขึ้นเขานั่นเองละครับ เส้นทางปีนเขาเซียงซานหรือเขาช้างจะเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นบันไดตลอดเส้นทางนะครับ ตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงด้านบน ถึงแม้ว่าระยะทางจะไม่ไกลมากนะครับ ประมาณ ห้าร้อยถึงหกร้อย เมตร แต่ก็เป็นการขึ้นบันไดอยู่แทบตลอดทางเลยครับ ก็เล่นเอาเหงื่อตกเหมือนกันนะครับ เขาเซียงซานหรือเขาช้าง เป็นภูเขาลูกเล็กๆที่อยู่ทางฝั่งตะวันออกของแถบชานเมืองไทเป ที่มีความสมบูรณ์ของป่าที่ค่อนข้างดีเลยครับ โดยมีการสร้างทางเดินสำหรับปีนเขาช่วงนี้นะครับ อยู่หลายเส้นทางเลยครับ ซึ่งเป็นจุดชมวิวของเมืองไทเปยอดนิยมอีกจุดหนึ่งนะครับ โดยเฉพาะจุดที่สูงที่สุดของภูเขานั่นเองแหละครับ ซึ่งทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาถ่ายรูปเมืองไทเป และก็ตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง กันอย่างมากมายครับ สำหรับตึกไทเป หนึ่งศูนย์หนึ่ง นี้นะครับ เป็นความภูมิใจของคนไต้หวันเลยแหละครับ เพราะการก่อสร้าง การตกแต่งทั้งภายนอกและก็ภายในตัวอาคาร ต่างมีประวัติและก็ความเป็นมาที่น่าสนใจ ซึ่งรูปร่างตัวอาคารเนี่ยนะครับ เขาได้แรงบันดาลใจมาจากเจดีย์ของจีนครับ ส่วนโครงสร้างของตึกจะมีส่วนที่ยื่นออกมาแทบทุกๆ แปด ชั้น เพื่อความปลอดภัยมั่นคงทางสถาปัตยกรรม และตึกนี้นะครับเคยติดอันดับเป็นอาคารที่สูงที่สุดในโลก สูงกว่า ห้าร้อย เมตร ก่อนที่ตึกเบิร์จคาลิฟาของดูไบจะมาแย่งชิงตำแหน่งไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ หลังจากชมวิวความสวยงาม บวกกับอากาศที่เย็นสบายจนหายเหนื่อยล้าแล้วนะครับ มีอีกสถานที่หนึ่งครับที่อยากจะแนะนำกัน แต่ว่าจะเป็นที่ไหนนั้นติดตามได้ในช่วงหน้ากับ Food Diary by CP ครับ กลับมาพบกับรายการ Food Diary by CP กันต่อกับทริปไต้หวันครับ หลังจากขึ้นเขากันแล้วนะครับ ทีนี้ก็ไปดูทะเลกันบ้างครับ เราจะกลับไปที่สถานีเซียงซาน Station นั่งสายสีแดงกันยาวๆเลยครับ จนสุดสาย มาลงที่สถานีตั้นซุย แล้วออกที่ประตู Exit หนึ่ง ครับ สถานีตั้นซุยนะครับจะตกแต่งออกแนววินเทจวินเทจหน่อย ให้ได้อารมณ์แบบ Tamsui old street เลยครับ ส่วนที่นี่ก็จะมีถนนโบราณตั้นซุย จะมีสองเส้นนะครับ ถนนเส้นที่สองนั้นจะติดกับแม่น้ำ ส่วนถนนเส้นแรกจะขนานกับเส้นที่สองนี่แหละครับ ที่นี่ถือว่าเป็นแหล่งอาหารและของกินที่มีให้เลือกอย่างมากมายเลยครับ แต่ที่น่าลองก็เป็นลูกชิ้นปลาหมึกและก็ปลาหมึกทอดนี่แหละครับ แล้วก็ต่อด้วยไอศครีมที่ยาวมากเลยครับผม สำหรับเมืองตั้นสุยเป็นหนึ่งในเมืองท่องเที่ยวซึ่งเป็นที่นิยมของประเทศไต้หวันเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่เมืองนิวไทเปทางตอนเหนือของไต้หวันนี่เองแหละครับ ซึ่งเป็นเมืองท่าเรือที่สำคัญและก็เจริญรุ่งเรือง และเป็นจุดหมายปลายทางที่นักท่องเที่ยวมักจะมาพักผ่อนหย่อนใจในบรรยากาศสบายๆริมแม่น้ำแบบนี้ด้วยครับ เดินชมเมืองกับถ่ายภาพในมุมต่างๆ ก็มาเจอกับร้านขนมร้านหนึ่งครับ เป็นร้านที่ดูธรรมดาธรรมดานะครับ แต่ก็จะเห็นว่ามีคนนั้นต่อคิวกันยาวมากเลยครับ ทางทีมงานรายการเห็นแล้วก็น่าลองชิมแล้วครับ ก็เลยขอไปต่อแถวกับเขาด้วย ใช้เวลาไม่นานมากนะครับ ก็ได้ขนมเค้กที่ดูนุ่มมากเลยครับ แล้วก็ภายในนั้นสอดไส้ชีสด้วยแหละครับ เป็นยังไงล่ะครับ ดูน่ากินมากเลยใช่ไหมล่ะครับ
จะเป็นขนมปังนุ่มๆ รสชาติ รสชาติจะเป็นชีส
นอกจากที่นี่จะมีถนนที่เต็มไปด้วยของกินและก็สินค้าต่างๆมากมายแล้ว ที่นี่ยังมีถนนเลียบทะเล ที่ถ้ามาแล้วนะครับ ต้องขอเช่าจักรยานของที่นี่ขี่ชมบรรยากาศเมืองตั้นสุยซะหน่อยแล้วล่ะครับ และที่ไต้หวันถือเป็นประเทศที่ต้องมาขี่จักรยานชมทัศนียภาพของเมืองให้ได้สักครั้งหนึ่งด้วยนะครับ หลังจากที่ตะวันตกดินแล้วก็ถึงเวลาไปหาอะไรกินกันแล้วล่ะครับ กับตลาดกลางคืนครับ เราจะนั่งรถไฟใต้ดินสายสีแดงกลับลงมาที่เจี้ยนถัน station ออกที่ประตูหนึ่ง เดินตรงไปอีกประมาณ เจ็ดสิบ เมตร ก็จะถึงกับ Shilin night market ครับ Shilin night market นะครับ เป็นตลาดกลางคืนที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของกรุงไทเป และก็โด่งดังที่สุดด้วยครับ พูดได้ว่าของขายที่นี่นั้นแทบจะมีครบทุกอย่างเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นของกิน ของฝาก เสื้อผ้ารองเท้า โอ้โห มีหมดเลยครับ ที่นี่เปิดจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ ด้วยเพราะเหตุนี้ ซื่อหลินจึงกลายเป็นสถานที่ nightlife อันโด่งดังของไต้หวันอีกที่หนึ่งครับ ปิดท้ายกับร้านอาหารที่ร้านนี้ครับ ก็เหมือนกับร้านข้าวต้มที่บ้านเราเลยนะครับ ทั้งบรรยากาศและก็รสชาตินั้นใกล้เคียงกันเลยล่ะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของที่กินที่เที่ยวในประเทศไต้หวันครับ ที่เรานำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ชมกันครับ ก็ถือว่าเป็นฟอร์โมซ่า เสน่ห์ไต้หวันจริงๆนะครับ และคุณผู้ชมก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวของรายการได้ทั้งทาง Facebook และก็ ไอ จี ของ Food Diary by CP ส่วนสัปดาห์หน้าจะพาไปที่ไหนนั้นติดตามชมกันได้นะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ